สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาต่อในเรื่องของ หลักการเติม s และ es หลังคำนามค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่คุณครูน้ำได้สอนไปในเรื่องของการเติม s และ es หลังคำนาม วันนี้เราจะมาเริ่มด้วยคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะ ให้เติม es ค่ะ อย่างตัวอย่างข้อนี้นะคะ มีคำว่า buffalo mango tomato potato อันนี้คือคำนามเอกพจน์นะคะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นคำนามรูปพหูพจน์ กฎข้อนี้ลงท้ายด้วย o ให้นักเรียนเติม es เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเติม s หลังคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะให้เติม s ค่ะ กฎข้อนี้นักเรียนจะต้องฝึกจำให้ดีนะคะ เพราะไม่ใช่ว่าคำนามทุกคำจะต้องเติม es ได้หมดเลย ถ้าในกรณีที่ลงท้ายด้วย o ให้นักเรียนดูดีๆนะคะอันนี้จะต้องเป็นหลักการจำค่ะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ เปียโนนะคะ ลงท้ายด้วย o ก็จริง แต่กฎข้อนี้ถ้ามีเปียโนหลายเครื่อง ไม่จำเป็นจะต้องเติม es เสมอไปนะคะ เปียโนข้อนี้ให้เติมแค่ s ค่ะ ก็จะเป็น pianos แล้วก็ photo นะคะ ข้อนี้ลงท้ายด้วย o เหมือนกัน แต่เวลาถ้ามีรูปถ่ายมากกว่า 1 รูปภาพหรือเป็นรูปพหูพจน์ ให้นักเรียนเติมแค่ s นะคะ ต่อไปเราจะมาต่อกันที่คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ อย่างเช่น ครูน้ำยกตัวอย่างคำว่า baby baby หมายถึงเด็กทารก1คนค่ะนักเรียน แต่ถ้ามีทารกมากกว่า 1 คนนะคะ กฎข้อนี้พูดง่ายๆว่าให้นักเรียนตัด y ไปเลย แล้วก็เติม ies ค่ะ อย่างเช่นคำว่า copy นะคะ คำที่ 3 นักเรียนจะเจอบ่อยมากในแบบฝึกหัดนะคะก็คือคำว่า lady นะคะ ข้อนี้ถ้ามีสุภาพสตรี หรือว่าคุณผู้หญิงหลายคน ให้นักเรียนตัด y ออกแล้วเติม ies ค่ะ ก็จะเป็น ladies นะคะ ก็จะมีเสียง s ด้วยเพื่อเป็นการบอกนะว่าเป็นคำนามรูปพหูพจน์มีมากกว่า 1 คน อย่างเช่นคำว่า candy ถ้ามีลูกกวาดหรือลูกอมมากกว่า 1 ชิ้นใช่ไหมคะ เราจะต้องตัด y ออกแล้วเติม ies ค่ะ อันนี้คือกฎของ y นะคะ ต่อไปจะเป็นคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y เหมือนกัน และหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลย ถ้านักเรียนย้อนไปสระคืออะไรคะ สระมีอยู่ 5 ตัวได้แก่ a e i o u ถ้าอยู่หน้า y ให้เติม s ได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำนี้คำว่า toy นะคะ แปลว่าของเล่น กฎข้อนี้ลงท้ายด้วย y ก็จริง แต่หน้า y เป็นสระหน้า y คือ o นั่นเองนะคะ กฎข้อนี้ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นคำนามรูปพหูพจน์นะคะ ให้นักเรียนเติมแค่ s เท่านั้นค่ะ ก็จะเป็น toys นะคะ ข้อที่ 2 คำนี้เลย boy ก็จะเป็น boys นะคะ เติม s day ก็เป็น days คำนี้นักเรียนจะเจอบ่อยมากก็คือคำว่า monkey เติม s นะคะ ก็ลิงหลายตัวก็เป็น monkeys นะคะ ออกเสียง s ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v แล้วเติม es ค่ะ อย่างตัวอย่างที่ครูน้ำจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นคำว่า knife ค่ะ แปลว่ามีด ถ้ามีมีดมากกว่าหนึ่งเล่ม กฎข้อนี้ถ้านักเรียนย้อนขึ้นไปดูตรงนี้ กฎบอกว่า f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v แล้วเติม s แสดงว่านักเรียนจะต้องตัด fe ออก แล้วเปลี่ยนเป็น ves ค่ะ อย่างเช่นคำว่า leaf ใบไม้ ถ้ามีมากกว่า 1 ใบนะคะ แล้วก็แปลว่าอะไรคำนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ half ครึ่งนะคะ คำนี้ wife นะคะ แปลว่าภรรยา คำสุดท้ายคำว่า thief นะคะ แปลว่าขโมย กฎข้อนี้ไม่ใช่ fe อย่างเดียว f หรือ fe นะคะ ให้นักเรียนจำให้ดี ต่อไปเขาบอกว่าคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe และหน้า f หรือ fe เป็นสระให้เติม s ได้เลย อันนี้นักเรียนจะต้องจำให้ดีนะคะ กฎของ f และ fe นักเรียนไม่ใช่ว่านักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็น ves หมดเลย อย่างเช่นคำว่า roof หลังคานะคะ กฎข้อนี้ลงท้ายด้วย f ก็จริง แต่นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนเป็น ves ค่ะ ให้นักเรียนเติม s ได้เลย อย่างเช่นคำว่า belief คำเชื่อ chief หัวหน้า safe ตู้นิรภัยนะคะ กฎข้อนี้นักเรียนจะต้องฝึกจำให้ดีเนาะว่าลงท้ายด้วย f ก็จริง แต่ไม่ได้จะเปลี่ยนเป็น ves นะคะ ต่อไปจะเป็นคำนามเอกพจน์ เปลี่ยนรูปไปเลยเมื่อเป็นพหูพจน์ค่ะ อย่างเช่นครูน้ำยกตัวอย่างคำว่า man man แปลว่าผู้ชายหนึ่งคนค่ะ แต่ถ้ามีผู้ชายมากกว่าหนึ่งคนตั้งแต่สองคนหรือหลายคนขึ้นไป นักเรียนจะไม่เติมอะไรเลยนะคะ ข้อนี้คือมันเป็นคำนามที่เปลี่ยนรูปไปเลยก็คือ man เป็น men ค่ะ ข้อนี้จะเจอบ่อยมาก woman เป็น women ค่ะ ข้อนี้ tooth เป็น teeth ก็คือถ้า tooth เนี่ยคือฟันซี่เดียว แต่ถ้า teeth เนี่ยคือฟันหลายซี่นะคะ อันนี้นักเรียนต้องฝึกท่องจำนะox วัวตัวผู้นะคะ ถ้ามีวัวตัวผู้หลายตัวเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็น oxen นะคะ Louse เป็น lice child เป็น children นะคะ อันนี้คือคำนามเอกพจน์นะคะ ที่เปลี่ยนรูปไปเลยมี mouse เป็น mice นะคะ หนูหนูหนึ่งตัว แล้วก็ mice เป็นหนูหลายตัวนะคะ ต่อไปค่ะ คำนามมีรูปเหมือนกันทั้งคำนามเอกพจน์ และก็คำนามพหูพจน์ค่ะ กฎข้อนี้ครูน้ำจะอธิบายว่า ตอนมันเป็นคำนามเอกพจน์ เป็นคำนามที่มีเพียงแค่สิ่งเดียวอย่างเดียวตัวเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นคำนามเอกพจน์ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นคำนามรูปพหูพจน์ มันก็จะไม่เปลี่ยนรูปนะคะ นักเรียน อย่างเช่นคำว่า deer พอเป็นรูปพหูพจน์มันก็จะเป็น deer เหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนใส่จำนวนลงไปก็ได้ แต่คำว่า deer จะยังเป็น deer ตัวเดิมค่ะ อย่างเช่นคำว่า fish ปลา ถ้ามีปลามากกว่าหนึ่งตัวก็ยังจะเป็น fish คำเดิม sheep แกะค่ะ นักเรียนพอเข้าใจมั่งแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับหลักการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามรูปพหูพจน์นะคะ วันนี้ครูน้ำก็จะต่อในเรื่องของหลักการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นรูปพหูพจน์เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะพอทำแบบฝึกหัดในหนังสือได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนมาทบทวนกันอีกทีในห้องเรียนเนาะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ขอขอบคุณค่ะ